สวัสดีผู้ใช้งานเครื่อง Space Air FO ทุกท่านนะคะ ในคลิปนี้ค่ะเราจะมาสอนวิธีการการทำความสะอาดเครื่องผลิตไอออน Space Air FO กันนะคะ ถามว่าทำไมเราถึงมีความจำเป็นที่จะต้องทำความสะอาดเครื่อง Space Air FO นะคะ สาเหตุก็เพราะว่าในบางครั้งบางทีค่ะ เราจะสังเกตได้ว่าตัวเครื่อง Space Air FO นี้นะคะ จะมีช่องตะแกรงด้านบนอยู่นะคะ แล้วก็ในช่องตะแกรงเนี่ยจะมีเข็มผลิตไอออนอยู่นะคะ ซึ่งตัวเข็มผลิตไอออนเนี่ยแหละค่ะ บางครั้งบางทีนะคะ เมื่อเราใช้งานในชีวิตประจำวันไปแล้วเนี่ยจะมีฝุ่นควันนะคะ หรือละอองต่างๆเนี่ยตกลงมานะคะ รวมแม้กระทั่งบางทีเนี่ยที่เราใช้ในชีวิตประจำวันเองเนี่ยการรับประทานอาหารการดื่มน้ำบางทีอาจจะมีบางส่วนตกหล่นลงไปนะคะ จึงเป็นเหตุที่เราจะต้องทำความสะอาดค่ะ เพื่อประสิทธิภาพที่ดีในการทำงานของเครื่อง Space Air FO นะคะ ดังนั้นในส่วนของการทำความสะอาดค่ะ ถ้าพูดถึงแล้วนะคะว่าเราจะทำความสะอาดบ่อยมากแค่ไหนนะคะ แนะนำค่ะว่าให้ผู้ใช้นะคะทำความสะอาดเบื้องต้นด้วยตัวท่านเองเนี่ยอย่างน้อยนะคะ ประมาณเดือนละ1ครั้งนะคะ แล้วก็เมื่อครบทุกๆ 4 เดือนค่ะ เราเองก็แนะนำให้ทุกท่านนะคะ ได้มีโอกาสในการนำตัวเครื่องค่ะเข้ามาตรวจสอบหรือเช็คสภาพที่ศูนย์บริการนะคะ เพื่อทดสอบประสิทธิภาพการทำงานค่ะว่าไอออนนะคะที่ออกมาจากเครื่อง Space Air FO ของท่านเนี่ยยังสามารถที่จะทำงานได้อย่างตามปกติหรือเปล่า ดังนั้นเบื้องต้นในวันนี้นะคะ ก่อนอื่นเลยเราจะมาแนะนำมันก่อนว่าในส่วนของการทำความสะอาดนั้นเนี่ยมีขั้นตอนอย่างไรบ้างนะคะ แล้วก็อุปกรณ์นะคะที่เราใช้ในการทำความสะอาดมีอย่างไรบ้างค่ะ ซึ่งโดยปกติแล้วนะคะ การทำความสะอาดเครื่อง Space Air FO ค่ะ จะมีอยู่ด้วยกันในหลาย ๆ วิธีนะคะ ในวันนี้ค่ะก็จะมาแนะนำวิธีที่ง่ายนะคะ และอุปกรณ์ไม่ยุ่งยากในการทำความสะอาดค่ะ เบื้องต้นนะคะ อุปกรณ์ที่ต้องมีอยู่เพียงแค่ 3 อย่างเท่านั้นนะคะ อย่างที่ 1 ค่ะก็จะเป็นตัว cotton bud นะคะ และอย่างที่ 2 ค่ะก็จะเป็นตัว แหนบนะคะ หรือว่าที่หนีบปลายแหลมนะคะ อย่างที่ 3 ค่ะก็จะเป็นตัวแอลกอฮอล์นะคะ โดยการทำความสะอาดเครื่อง Space Air FO นะคะ ผู้ใช้สามารถที่จะทำความสะอาดบริเวณด้านนอกเนี่ยได้ทั้งหมดเลยนะคะ สามารถที่จะใช้ผ้าบิดหมาดนะคะ ชุบน้ำแล้วก็บิดหมาดแล้วก็ชุบเช็ดทำความสะอาดนะคะ โดยที่เราทำความสะอาดเพียงเฉพาะด้านนอกนะคะ ส่วนอุปกรณ์ที่อยู่ด้านในเนี่ยจะเป็นเฉพาะเจ้าหน้าที่นะคะ ที่อยู่ในศูนย์บริการเท่านั้นนะคะ ที่จะเป็นผู้มีสิทธิ์ในการถอดอุปกรณ์ออกมาได้นะคะ ถัดมาค่ะ เมื่อเราทำความสะอาดด้านนอกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กระบวนการขั้นตอนในการทำความสะอาดบริเวณบนตะแกรงบนส่วนนี้นะคะ วิธีการค่ะก็คือให้เราเนี่ยนำตัว cotton bud นะคะ ชุบกับแอลกอฮอล์นะคะ หรือว่าจะฉีดพ่นด้วยสเปรย์แอลกอฮอล์อย่างนี้นะคะ หลังจากนั้นเนี่ยให้เราเช็ดนะคะ โดยที่ เอา cotton bud เนี่ยดันเข้าไปในช่องแล้วก็เช็ดทำความสะอาดโดยวิธีการในการแนะนำนะคะ เราจะให้ทำความสะอาดไปทิศใดทิศหนึ่งนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ให้ทำความสะอาดจากซ้ายนะคะ ดันไปทางขวา ก็ให้เราเช็ดจากซ้ายไปทางขวาแบบนี้นะคะ อย่างต่อเนื่องสาเหตุเพราะอะไรนะคะ เนื่องจากว่าถ้าเกิดเราก้มดูนะคะ บนตะแกรงเราจะเห็นได้ว่าจะมีเข็มปล่อยประจุอยู่เนี่ยตั้งตรงอยู่ 1 แท่งนะคะ ซึ่งเข็มนี้เนี่ยจะทำหน้าที่ในการปล่อยไอออนออกมาผลิตไอออนออกมานะคะ ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราเช็ดไปไปมามาแบบนี้ ก็จะมีผลทำให้ตัวเข็มไอออนเนี่ยอาจจะมีโอกาสในการหักหรือเสียหายได้ง่ายนะคะ และเมื่อเราเช็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนถัดมาค่ะ จะให้เราใช้ cotton bud อีกหนึ่งด้านนะคะ ที่ยังแห้งอยู่เนี่ยเช็ดซ้ำอีกหนึ่งครั้งในทิศทางเดียวกันนะคะ เพื่อให้แผ่นเพจบริเวณด้านบนที่เราใช้ในการเช็ดเนี่ยมีความสะอาดและก็แห้งมากยิ่งขึ้นนะคะ และเมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เราทำการตรวจสอบให้ดีค่ะว่าเข็มประจุนะคะที่อยู่ในตัวเครื่องเนี่ยยังตั้งตรงอยู่หรือเปล่านะคะ หากเข็มยังตั้งตรงเนี่ยก็สามารถที่จะเริ่มต้นกลับมาใช้งานได้ทันทีนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเข็มมีการโค้งงอนะคะ หรือว่าพับหักลงไปนะคะ ขอให้ผู้ใช้นะคะได้นำตัวที่หนีบปลายแหลมตัวนี้เนี่ยค่อยๆหยิบประคองเข็มขึ้นมานะคะ ด้วยการใช้ความระมัดระวังนะคะ อย่าใช้วิธีการดึงกระตุกหรือกระชากออกนะคะ เพราะอาจจะมีผลทำให้ตัวเข็มหลุดออกไปได้นะคะ ให้เราใช้ตัวที่หนีบเนี่ยประคองมาเบาๆนะคะ ตั้งให้เขาตรงกลับมาเหมือนเดิมค่ะ เพียงเท่านี้เองนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของขั้นตอนการทำความสะอาดเครื่อง Space Air FO ค่ะ